สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ต้อนรับกลับเข้าสู่การประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง รอบขวัญใจขอนแก่น ถ่ายทอดสดจากขอนแก่นฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นครับ
ค่ะ ตอนนี้ผลการเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้าย อยู่ในมือพวกเราทั้งสองคนแล้วค่ะ
ถูกต้องครับ
คิดว่าเป็นจังหวัดไหนบ้างคะ
โอ้โหอ่ะขออนุญาตเราสองคนขยับไปทางด้านนู้นกันดีกว่านะครับคุณแพมครับ
มาเลยค่ะ
แจ้งให้ได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายนี้จะเป็นระบบภาคนะครับ เราจะทำการประกาศสลับกันภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคใต้ไปจนครบ ยี่สิบ หมายเลขครับ
ถูกต้องค่ะ
ยี่สิบ จังหวัดนะครับ ผมเองก็ตื่นเต้นนะตอนนี้
ยี่สิบหมายเลขยี่สิบ จังหวัดนะ ไม่ใช่หมายเลขอ่า
<laughs>
แต่วันนี้เราจะขอเริ่มกันที่ภาคเหนือก่อนแล้วกัน และท่านแรกที่เข้ารอบภาคจากภาคเหนือนะคะ ได้แก่ ได้แก่มิสแกรนด์พิจิตร
ยินดีกับมิสแกรนด์พิจิตรครับ ไปต่อกันที่ภาคอีสานนะครับ ท่านแรกจากภาคอีสาน ขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์ขอนแก่น
ภาคต่อไปนะคะ จากภาคกลางบ้าง มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
ยินดีด้วยครับ ไปต่อกันที่ภาคใต้ ภาคใต้ท่านแรกนะครับ ยินดีด้วยครับมิสแกรนด์ภูเก็ต
กลับไปที่ภาคเหนือต่อค่ะ มิสแกรนด์น่าน
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ภาคอีสานกันต่อนะครับ มิสแกรนด์ ศรีสะเกษ
ต่อด้วยภาคกลางค่ะ มิสแกรนด์ อ่างทอง
ยินดีด้วยนะครับ อ่างทองครับ ภาคใต้ ภาคใต้คนที่สอง มิสแกรนด์ มิสแกรนด์กระบี่
กลับไปที่ภาคเหนือค่ะ ได้แก่มิสแกรนด์ ลำปาง
ยินดีด้วยครับ ท่านต่อไปจากภาคอีสาน ขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์ มิสแกรนด์ กาฬสินธุ์
ต่อด้วยภาคกลางค่ะ มิสแกรนด์ชลบุรี
เกินครึ่งทางแล้วอย่างแน่นอนครับ นี่คือท่านที่สามจากภาคใต้ ขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์ ประจวบคีรีขันธ์
เอาล่ะค่ะเกินครึ่งทางแล้วค่ะ กลับไปที่ภาคเหนือใหม่ ได้แก่มิสแกรนด์เชียงใหม่
ยินดีด้วยนะครับ ไปต่อกันที่ภาคอีสานท่านที่สี่ยินดีด้วยกับมิสแกรนด์ นครราชสีมา
ต่อด้วยภาคกลางค่ะ มิสแกรนด์สมุทรสงคราม
ภาคใต้กันต่อนะครับ ขอแสดงความยินดี ภาคใต้ท่านที่สี่ยินดีด้วยกับมิสแกรนด์กาญจนบุรี
กลับมาที่ภาคเหนือคนสุดท้ายของภาคเหนือจะเป็นใครคะ
คนสุดท้ายของแต่ละภาคด้วย
ของแต่ละภาคด้วยอ่ะ
อ่าเริ่มจากภาคเหนือกันก่อน
มิสแกรนด์แพร่
ยินดีด้วยกับมิสแกรนด์แพร่ครับต่อกันที่ภาคอีสานท่านสุดท้ายมิสแกรนด์มุกดาหาร
ภาคกลางค่ะ มิสแกรนด์ปทุมธานี
ยินดีด้วยนะครับเอาละครับภาคใต้ท่านสุดท้ายสุดท้ายจริงๆที่ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายนี้จะเป็นใครขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์มิสแกรนด์ชุมพร
ขอแสดงความยินดีกับทั้ง ยี่สิบ ท่านที่เข้ารอบด้วยค่ะ โอ้โห
ยอดเยี่ยมมากๆครับขอเป็นกำลังใจให้กับ ห้าสิบเจ็ด ท่านที่เหลือนะครับอ้าวขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Top ยี่สิบ ของเราหน่อยแล้วที่เหลือที่เหลือด้านหลังอีก ห้าสิบเจ็ด ท่านนี้นะครับยังมีลุ้นกันต่อ Top สิบ
อ่า
อาจจะมี Fast Track นะฮะ
ถูกต้องค่ะ
อย่าลืมว่ายังมี Popular Vote นะครับขวัญใจมหาชนขอนแก่น
อีกสองรางวัลเนี่ยเออ
และ G-Rich ด้วยเช่นเดียวกันที่จะเป็น
ค่ะ
Fast Track ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปโดยอัตโนมัติครับและนี่คือ ยี่สิบ คนสุดท้ายมิสแกรนด์ขวัญใจขอนแก่นเอาละครับ โอ้โห บรรยากาศกองเชียร์ภายใน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นนี้ ณ ขอนแก่นฮอลล์นี้นะครับ เราเห็นป้ายไฟเราเห็นด้อมต่างๆนะฮะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ ยี่สิบ คนสุดท้ายตรงใจน้องแพมบ้างไหมครับ
ตรงใจมากแต่จริงๆ
ฮะ
แล้วจะบอกว่าวันนี้คือสวยตาแตกหมดกับพี่ซีเกม รู้จักตาแตกไหม
เข้าใจ
เข้าใจเนาะคือสวยมากจนเลือกไม่ถูก
นะฮะ
แต่นี่แหละค่ะ ยี่สิบ คนสุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้
เอาละครับ ยี่สิบ คนสุดท้ายนี้นะครับ เราจะได้ให้ท่านคณะกรรมการของเราได้พิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จากทั้งหมด ยี่สิบ คนนี้จะมีแค่เพียง สิบ คนเท่านั้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปประกอบไปด้วย สอง ท่านจากแต่ละภาคและรางวัลพิเศษอีก สอง รางวัลซึ่งเป็น Fast Track นั่น